เราจะขาดทุนไหมจ๊ะ ทุกกิมจิอร่อยอะ แทบจะเป็นเหมือนกับซอสมะเขือเทศแทนก็ได้นะคะ อย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็จิ้ม
อุ้ยเออดูน่ากิน
ฮัลโหล สวัสดีค่ะ อยู่กับแจมอีกแล้วนะคะ คลิปนี้เนี่ยพิเศษมากๆเลยค่ะ หลังจากที่ช่วงสิ้นปีเนี่ย เมื่อตอนปี 2021 ปีที่แล้ว ปลายปีที่แล้วนะคะ แจมเนี่ยค่อนข้างยุ่งมาก พี่ๆจะเห็นได้เลยว่า
บางอาทิตย์บางเสาร์เอ๊ะน้องแจมหายไปไหนทำไมน้องแจมไม่ลงคลิปน้องแจมขเถิบไปลงวันนู้นวันนี้แทน
เนื่องจากว่าตอนนี้เนี่ยแจมได้มีการเปิดตัวธุรกิจเพิ่มอีกธุรกิจหนึ่งนะคะ ต่อจากธุรกิจ Wrap Room หรือร้านแรปรถของแจมนั่นเองค่ะ ซึ่งธุรกิจนี้นะคะก็ได้วางแผนทำมาเนี่ยจริงๆทำมานานกว่าตัว Wrap Room นะคะ มีการวางแผนกับทางพี่ๆที่ทำร้านด้วยกันมาก่อน ก็วันนี้จะพามาเปิดตัวธุรกิจใหม่ชื่อร้าน Huajai ของแจม ถึงแล้วค่ะ พารากอนนะคะ ถึงแล้วค่ะพารากอนนะคะ ก็วันนี้ก็จริงๆแล้วเนี่ยรถเทสลาเนี่ยจริงๆปกติที่มานะคะ ก็จะมีการจอดซุปเปอร์คาร์ได้นะคะ แต่ว่าถ้าในอย่างเช่นวันเสาร์อาทิตย์ที่คนเยอะๆเนี่ย ก็จะมาจอดเป็นชั้น GA นะคะ ของชั้นข้างบนของซุปเปอร์คาร์นะคะ แต่เขาก็จะมีเป็นที่ชาร์จแบตนะคะ อยู่ตรงนู้นนะคะ เป็นของ EA นะคะ สามารถชาร์จแบตได้นะคะ แต่ว่าไม่เป็นไรค่ะ วันนี้ธุระเราเนี่ยมันก็จะแทบไม่ได้น่าจะขับไปไหนแล้วนะคะ ซึ่งตอนนี้แบตเตอรี่ของแจมเนี่ยนะคะ วิ่งได้อีก 199 โลนะคะ ก็ยังไงมันก็พออยู่แล้วนะคะ ก็วันนี้ก็ขออนุญาตไม่ชาร์จแล้วกันนะคะ ประหยัดนะคะ ก็ยังไงแล้วเดี๋ยวเราไปทำธุระกันเลยที่แบงค์ค่ะ ก็ตอนนี้นะคะอีกหนึ่งภารกิจที่มาถึงแล้วนะคะ หลังจากที่ไปทำธุระที่แบงค์ที่พารากอนมานะคะ ก็เดินเข้ามาข้ามเพียงที่สยามสแควร์วันนะคะ มาที่ร้านกาลเกตค่ะทำร้านอาหารใหม่นะคะ ก็จะเป็นร้านอาหารเกาหลี ส่วนวันนี้เนี่ยก็จะมีการรวมตัวกันนะคะ ชิมอาหาร
ชิมอาหาร ชิมอาหาร
ก็ เราจะมาดูอาหารที่วันนี้จะชิมนะคะ อย่างแรกเลยก็จะเป็นของทอดนะคะ อันนี้นะคะก็ของทอดที่ร้านนะคะ เมนูที่ร้านเปิดมาเนี่ย อย่างแรกเลยนะคะ อันนี้เป็นมันเป็นฟรายสไมลี่นะคะ มันหวานทอดค่ะ ไฮไลท์เนี่ยคืออันนี้เลยนะคะ เป็นชีสบอลนะคะ อันนี้นะคะเป็นชีสบอลเห็นว่าเขาบอกว่า ทำมาพิเศษมากคือไส้เนี่ยบางนะคะ
ไส้เนี่ยบาง
ชีสเนี่ยแน่นมาก จะบอกว่ากลิ่นชีสเนี่ย หอมมากๆนะคะ แล้วก็ มีความเค็มๆด้านนอกนะคะ แล้วแป้งเนี่ยบอกเลยบางจริงนะคะ อาหารที่ร้านเราเนี่ยลูกค้าต้องคุ้มค่ะ บอกเลยทำอะไรลูกค้าต้องคุ้มต้องได้สุดนะคะ เราขาดทุนช่างมันค่ะ signature ของที่ร้านเนี่ยความมีกิมมิคก็คือร้านของเรานะคะ จะเน้นเป็นต๊อกนะคะ ซึ่งต๊อกทุกอันทุกจานเนี่ยเป็นต๊อกเส้นสดทำเอง ไม่พอนะคะต๊อกเราไม่เหมือนร้านอื่นด้วยนี่คือตั้งใจมากก็คือทำให้ต๊อกเนี่ยเป็นต๊อกเหมือนหนึบเหมือนโมจินะคะ ก็จะมีความหนึบปกติต๊อกนี่มันจะแน่นๆหน่อยของเราเนี่ยจะหนึบๆนะคะเหมือนทานโมจิเลย แล้วเดี๋ยววันนี้เนี่ยจะพามาดูก่อนนะคะ เมนู signature นะคะ ตรงนี้เลย อันนี้นะคะจานแรกเลยนะคะ ก็จะเป็นต๊อกเส้นสดนะคะ อันนี้จะเป็นซอสรส original นะคะ วันนี้เราจะมา test กันเป็นครั้งที่2และแทบจะเกือบเป็นครั้ง final แล้ว อีกอันนะคะ อันนี้เลย มันจะดู creamy กว่าหน่อยนะคะ ชื่อว่าเป็นต๊อกเส้นสดนะคะ เป็นอยู่ในซอส rosé ค่ะ จะ creamy กว่าอันนี้นะคะ เดี๋ยวยังไงไปชิมกันเลยดีกว่าเดี๋ยวอันแรกนะคะ แล้วก็จะมาชิม rosé ก่อนละกันค่ะ เพราะว่าอยู่ใกล้นะคะ
อันนี้ก็อย่างชิ้นแรกนะคะก็จะเป็นนี่ค่ะเส้นเกาหลี แล้วก็มีไส้กรอกนะคะ
อย่างแรกเลยนะคะ ไฮไลท์เลยก็คือ ต๊อกเส้นสดนะคะ หนึบมากค่ะ มีความ มันจะไม่เหมือนต๊อกที่ทุกทีกิน ที่กินมันจะมีความแข็ง อันนี้ก็คือจะมีความหนึบหน่อย แล้วก็มีทั้งไส้กรอกหัวหมู แล้วก็ ไข่นกกระทาค่ะ อันนี้ค่ะ
อัน
เส้น
นี้จานหัวใจด้วยนะ
จานหัวใจ เนื่องจากว่าร้านของเรานะคะ ชื่อร้านหัวใจค่ะ เพื่อทำให้คนจำง่ายขึ้น และอันนี้เนี่ยจะเป็นรสครีมนะคะ ก็คือ original ที่มันเป็นต๊อกเส้นสดของเราเนี่ย เห็นคุยกันที่เราคุยกันไว้ก็คือเราจะมีด้วยกัน4รสชาติ มี original มี rosé นะคะ แล้วก็มีอันนี้เรียกว่าครีม แล้วเดี๋ยวก็จะมี
ครีมทัฟเฟิลครีมทัฟเฟิล
ครีมทรัฟเฟิลนะคะ อันนี้นะคะ คอนเซ็ปต์ร้านค่ะ จานเป็นรูปหัวใจนะคะ ตัวนี้นะคะก็จะเป็นจานสุดท้ายนะคะ ก็คือ ซอสทรัฟเฟิลค่ะ ซึ่งจะมี2 option ให้เลือกด้วยนะคะ แต่วันนี้เนี่ยทำเป็น option อันนี้มา วันนี้เป็นทรัฟเฟิลโอหมูไส้กรอก ซึ่งจริงๆไอตัว ไปตัวไส้กรอกกับโอหมวกมันจะเยอะกว่านี้นะคะ แต่ว่าอันนี้เราแค่มา test กัน 3 คนนะคะ ก็ไม่จำเป็นต้องทำให้มันเปลืองสินค้าเปลืองของค่ะ ก็เลยทำเอามาแค่นี้นะคะ แล้วก็อีก option หนึ่งเผื่อไม่อยากกินไส้กรอกกับโอหมกแล้วนะคะ สามารถเลือกเป็นตัวหอยเชลล์ คุ้มค่าจริงๆนะคะ เดี๋ยวอันนี้นะคะชิม ไส้กรอกนะคะ เป็นซอสทรัฟเฟิลนะคะ แล้วก็ บอกแล้วนะคะ เส้นเนี่ยมันก็จะหน้าตาไม่เหมือนกันสักอันนะคะ มีความเป็นตัวของตัวเองนะคะ แล้วก็ชีสหนึ่ง กลิ่นทรัฟเฟิลโดดมากเลยนะ
ทรัฟเฟิลนำมาก
อย่างไอตัวครีมอ่ะ มันยังเป็นแบบ ก็ครีมอ่ะ แต่นี่คือทรัฟเฟิลโดดออกมาอร่อยนะ ยังไม่พอนะคะ ของทอดที่เราขายเนี่ย สามารถจิ้มกับทุกอันได้เลยแทบจะโอ๊ยตายเลย เรียกได้ว่าเหมือนกับ เราไม่ได้เอาน้ำจิ้มเนี่ยกับซอสมะเขือเทศเราก็สามารถเอาครีมของพวกนี้แต่ละจานอ่ะ จิ้มได้เลย ซุปกิมจิ หากิมจิไม่เจอเลยเจอแต่หมูสไลด์ เราจะขาดทุนไหมจ๊ะ
แน่นมาก
แน่นมากซุปกิมจิที่ไม่มีกิมจิมีแต่หมูสไลด์งงมาก อันเนี้ยหน้าตามันอาจจะดูแบบ งงๆนะคะ เพราะว่ามันเป็นการ test ค่ะ เราก็เลยไม่ได้จัดเรียงมาให้มันสวยขนาดนั้น นี่นะคะ ก็
ใช่
น้ำหนักไม่ขึ้นก็ไม่รู้จะพูดยังไงกับชีวิตแล้ว
ชิมอันนี้
นี่นะคะ ของจริงก็คือมันอาจจะต้องหน้าตาดีกว่านี้นะคะ
ได้โทรส่งค่ะเสียงเปิดก็คือหาผักไม่เจอ
เจอแต่หมูสไลด์
อยู่เยอะมาก
คุ้มๆเลยค่ะ ตัว original นะคะ ไปแก้มาเป็นรอบที่ 4 หรือ 3 แล้วนะคะไว้เทียบนะคะ อันนี้ก็ตัวโรเซ่นะคะ ที่จะครีมๆหน่อย original ตอนนี้เราค่อนข้างแดงดำแล้วค่ะ
สีได้
จากตอนแรกเป็นแดงใสๆ light ๆนะคะ
ร้าน
ตอนนี้ก็คือแดงดำเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ มันต้องเผ็ดค่ะ ชิมกันค่ะ
จิ้ม ก็อย่างเงี้ย
มาค่ะ ตกแต่งต่อ อุ้ย
อ่ะเดี๋ยวจะใส่แล้วใส่ในนี้นะ
คัดหมู ซุปกิมจินะคะ อร่อยมาก
ไม่คือร้านเราคือคอนเซ็ปต์เสียเงินไม่ว่าเสียหน้าไม่ได้ไม่ได้เน้นกำไร
งั้น งั้นไม่ต้องลดหวานแล้ว
เดี๋ยวฟังสโลแกนของทาง เรียกว่าหุ้นส่วนหลักนะคะ แล้วก็เป็นเจ้าของร้านการะเกดนะคะ เพราะอันนี้เป็นร้านลูกของร้านการะเกดนะคะอ่ะขอฟังคอนเซปต์หน่อยค่ะ
เสียเงินไม่ว่าเสียหน้าไม่ได้ค่ะ
เสียหน้าไม่ได้ เสียหน้าไม่ได้นะคะ ก็คือหมูเยอะกว่ากิมจิ แต่
เสียหน้าไม่ได้
ชื่อซุปกิมจิ ซุปกิมจิอร่อยอะคือมันเปรี้ยวตัดกับแบบความเลี่ยนไอสักไอสี่จานเนี้ย
อันเนี้ยได้
ก็เคยบอกพี่เขาไปแล้วค่ะว่าไม่รู้จะใส่ทำไมให้มันคุ้มอะไรขนาดนี้
จริง
ไม่เคยลดนะคะ มีเพิ่งพูดลดแป้งตั้งแต่เราคุยงานกันมา 4-5 เดือน เพิ่มอย่างเดียวเลย
ต้องสั่งให้ลดเนี่ย
ราคาก็ไม่เพิ่ม
อันนี้12 ชิ้นก็
เยอะมากอันเนี้ย
อันนี้นะคะ
เยอะ
อันนี้จริงๆในเซตเนี่ยคือได้เยอะมากเลยใช่ไหม
เยอะมาก
ใช่จะเป็นแบบแยกเป็นอันนี้แต่นี้เราใส่รวมมาเทส
ดูสิ Original นะคะ
สีได้
โรเซ่และซุปกิมจิ
ครีม
ครีมและทรัฟเฟิลของทอด
ซอส
ใช่คนอื่นไม่ขาดเนาะ
จริงๆเมนูร้านเนี่ยจะมีเยอะกว่านี้อีกนะคะ แต่ว่า จริงๆแล้วจะมาเปิดหน้าร้านด้วย แต่ว่าตอนนี้เป็นช่วงโควิดแล้วก็กำลังทำร้านอยู่ เราก็ไม่รีรอค่ะ ไหนๆทำอาหารเสร็จแล้วเราก็ทำการเปิดขาย Delivery ก่อนทันที แล้วเดี๋ยวแจมจะพาไปชมนะ เดี๋ยวคอยอัปเดตเรื่อยๆหน้าร้านนี่บอกเลยจัดเต็มมากนะคะ เป็นร้านอาหารเกาหลีขายราคาเนี่ยราคาเขาขายไม่แพงเลยนะ ถ้าอย่างที่พี่ๆเห็นนะคะ
คุ้มมาก
หมูสไลด์ก็ดี ไข่ก็มีไส้กรอกก็มี แป้งก็เส้นสดทำเองอีกบอกไส้กรอกยังก็ไม่ได้ยังก็ต้องใส่เอาหมูต้องโปะชีสอีก
อุ้ย ชีสอีก
แถมไม่พอ จะใส่มาอีก
แต่โอมุกอร่อยอ่ะปกติเป็นคนไม่ชอบกิน
นั่นแหละค่ะพี่
เพราะว่า
비동사 플러스 ing LOV를 붙여보면 사랑인 것 같고 say goodbye를 붙여보면 헤어질 것 같아서 ing just ing 내 맘은 아직 ing.
แล้วรอบหน้าเนี่ยมีไปทำอะไรอีกนะคะ เดี๋ยวจะอัดมาให้ชมกันนะคะ ก็ยังไงวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ขับรถแล้วนะคะน่าจะถึงบ้านประมาณ1 ทุ่มนะคะยังไงติดตามกันได้ใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ
In 300.